เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ นายกนะคะเดินจาก A ไปตามเส้นโค้งรัศมีเจ็ดเมตรถึง B ใช้เวลาสิบแปดวินาที เดินจากถึง B มา C ได้ระยะทางสิบเมตรใช้เวลาสิบสองวินาที จงหาความเร็วเฉลี่ยของนายกนะคะตลอดเส้นทางนี้ เรามาหาการกระจัดกันก่อนนะคะ จาก การกระจัดนะคะจาก A ถึง C เนี่ยนะคะก็คือ ระยะรัศมีตรงนี้จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางสิบสี่ใช่ไหมคะมาบวกกับสิบนะคะได้การกระจัดยี่สิบสี่เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นมาดูเวลาค่ะเวลาเนี่ยตั้งแต่ A ถึง C ก็คือสิบแปดวิบวกสิบสองวิได้ทั้งหมดสามสิบวินาทีเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยก็คือการกระจัดหารด้วยเวลา แทนการกระจัดด้วยยี่สิบสี่เวลาก็คือสามสิบ จะได้ความเร็วเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จรวดทะยานขึ้นในแนวดิ่งโดยมีระยะทางและเวลาสัมพันธ์กันดังตาราง ให้หาความเร็วเฉลี่ยค่ะซึ่งความเร็วเฉลี่ยเนี่ยนะคะ เกิดจากสมการการกระจัดหารด้วยเวลาการกระจัดสุดท้ายก็คือแปดสิบ การกระจัดเริ่มต้นก็คือห้า ส่วนเวลาก็คือห้า กับศูนย์นี้นะคะ ดังนั้นเราจึงได้ว่าการกระจัดก็คือเอาแปดสิบลบด้วยห้าเวลาก็คือห้าลบด้วยศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะได้สิบห้าเมตรต่อวินาทีคือความเร็วเฉลี่ย ต่อไปค่ะ จงหาความเร็วขณะหนึ่งขณะใดณสองวินาทีจากนิยามก็คือใช้การกระจัดในสองช่วงจุดหารด้วยเวลาในสองช่วงจุดเราก็มาดูที่ตำแหน่ง สองวินาทีตรงนี้นะคะ การกระจัดในสองช่วงจุดก็คือการกระจัดที่อยู่ ห้าสิบกับ ยี่สิบคืออยู่ระหว่างสองวินาทีนั่นเอง ส่วนเวลาก็คือ สามกับหนึ่ง เพราะฉะนั้น จะได้ว่าการกระจัดก็คือให้นำห้าสิบลบยี่สิบหารด้วยเวลาคือสามลบหนึ่งก็จะได้สิบห้าเมตรต่อวินาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวตรงโดยมีระยะทางและเวลาสัมพันธ์กันดังตาราง ความเร็วเฉลี่ยจะเป็นเท่าใด ความเร็วเฉลี่ยก็ใช้ ระยะทางสุดท้ายนะคะ ลบด้วยระยะทางต้นก็คือ แปดสิบ ลบด้วย ห้า ก็จะได้ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาก็คือ เวลาสุดท้ายก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง จุดเริ่มต้นคือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง จากสูตรบอกว่า ความเร็วเฉลี่ยหาจากการกระจัดหารด้วยเวลา เพราะฉะนั้นการกระจัดเรา เอา เจ็ดสิบห้า ตั้ง หารด้วยเวลาคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของความเร็วเฉลี่ยข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ